เริ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้รอเด้อทางนี้นะ
สบายดีพี่น้อง
ไก่ไก่ไก่เถอะ
อืม กำลัง
ป้ามีเหรอบ่
อืม
ไก่บ่ทันก็กินปลานี่แหละ
ปลาแดกหั่นแหละ <laughs>
ของอันของกับบ่โทรมาสั่งเนาะว่ะเอาไก่ไว้ให้หน่อยเด้อ
บ่คิดว่าสิได้มาไวโลดโอ้ย เผื่อไปก็เผื่อสิแล้วจักอิหยังอีหยา เสียดายคนเมื่อเด้เนาะสิบ่ได้กินน้ำข้าวปุ้นแล้วนี่
แม่ต้องซีเรา
มื้ออื่นก็มา
แล้วเมื่อยถา
ถ้ามาแต่เช้ายังไคได้พอสิได้กินก่อนหมู่นะ
เฮ็ด เฮ็ดหยังแล้วกันแล้วบ่เลยนั่งโอ้ยเราว่าเขาอ้ายนานมาเมื่อแหละเรา
นั่นแหละ จื่อคนอยู่จื่อเขาเจ้าอยู่สิได้ใส่ถุงส่งนี่ อ้าวเอาไปกินก่อนเด้
มื้ออื่นเฮ็ดเวียกบ่ได้กิน
เดี๋ยวมื้ออื่นสิบ่ได้กิน
โต้ให้เรามากินเองแม่ต้องซีนะยากร้านอีกบ่จ๊ะ
เราวันเราอยากร้านแล้วเราเลยเฮ็ดหยังแล้วเราละเมื่อ
พี่น้องปองปายกำลัง แม่ยังบัดนี้สิเอาตัวนี้บ่
โทรให้เรามา
เชิญ เดี๋ยวเชิญโลด
ยายจะเผาเด้อลูกชิ้นนะเด้อ นั่น
เพิ่นว่าเมื่อแล้ว
บ่ได้เห็นฮอดลูกชิ้นนะสิว่าได้ลักษณะผู้ใดเอาลูกชิ้นมาไว้ในยายหกนะนางบ่ได้เห็นเด้อ
เรามา ท่านเมื่อไก่เลย ไก่กับไก่จะเป็นอะไร
เอามาพี่คอยต้มแล้วก็คือวิผูกปั้นให้ไปแล้วมาไว้
อามอาม อามมามาผีไปจัดการเลยนะแล้วกูต้มแล้วนี่
เอาไปบดมาเลย
บดใหม่อีกเคย
กี่เทื่อ ตัวนั้นน่ะเด้ตัวต้มนะ มันบ่พอ
หากระป้อนเขาลูกแล้ว
พริก ชุดนางพร้อมมากเลยวันนี้
ครับ ครับ
เหมือน
แต่กูรู้สึกว่า
ห้าโมงกว่าแล้วบ่
ว่าไง
จะมืด
ห้าโมงกว่าแล้วบ่
เอาทำไมอ่ะ
ห้าโมงตอนนี้นะ
แล้วแกทำหาย
กำลังหาโมง
ไผก็บ่จวดคืออันหม้อใหญ่
แล้วแกทำหาย
แล้วเห็นยังใส่อยู่เทิงนะ
นึ่งข้าวบ่
ใครทำหาย
เขาอยู่เลย
เอาเทน
เอาตัวนี้บ่
มันบ่จวดว่า
เทน
ถ้าว่าป้งหมอลงเจ้าขัวแล้วจัง
ถือติ๊กน้อยเด้อหันเนินยังน้อย
เอาขึ้น มันจังจวด
เตาตัวนั้นมัน มันสิแห้งกว่าอันนี้มันใช้เวลาโดนกว่าสิขนาดบ่ทันได้ใส่
เทน
อิหยังยัง
แล้วทำหายที่ไหน
พี่น้องปองปลายลงไปอีกเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย
ไปใส่
ลงหมอ เจ้าเฮ็ดหยังเกาะยายเดี๋ยวนี้
เลือกกะเลือกกะ
โอ้ย เลือกก้างเฮ็ดแนวใดเกาะ
เราต้องก้าง
เด้แบกอะพอนั่นกำลัง ใกล้สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกับแกงตัวหนึ่ง
หอมกระเทียมลงไปแล้ว
กินกับพุ่นนะ
ได้อยู่นี่น่ะนี่ มันได้อยู่
ไปนั่งกับพุ่นเนี่ย
แต่คอนว่าแต่มันบ่เผ็ดเด้อ
สิบห้าโลครึ่ง
หมากพริกนะ
ปุ่นบ่เผ็ดดอกเออนั่นน้ำ
ไก่จะกินแมลงนี่ล่ะ
เออว่าแต่มันบ่เผ็ด ก็สิจวดซะ
ไฟ
โอ๊ย สู สู ยายหกเลาเฮ็ดหยังสู
เราเห็นให้หัวบ่มึงได้มื้อนี้นะ
โอ๊ย จักแม่นซาดเนาะ รู้อยู่ว่าควันมันมานั่นก็ยังไปยืนลาดเด
มันฮอดมันฮอด หน้าดำเบิด
บ่ยากซุมื้อนี้ยาขาวบ่ได้อึด
อืมจะได้ไหน
แล้วงานเจ้าก็ไปฉีดเข้า
ที่จะใส่บัตร
เทื่อละเทื่อละสามเข็ม
เข็มเท่าไรบัตร
พันกว่าบาทบ่แพง
โอ้ยตายเข็มเดียวยังมีปัญญาแล้ว
<laughs>
โอ้ยขายทานสิบหาสอบมันอ่ะ
โอ้เจ้าก็ขายถ่านสิหาสอบก็ได้
พอดีแล้วผัวสิคร้านคอตาย
จักสิไปว่าอยู่ใส่
เออ กูลงถ่าน กูลงสิตายมึงสิมาฉีดหน้านี่บ่สิว่า เออ
จัก ขายขาดสิหาชอบยังบ่ทันได้ขาย ยังเต็มตารางอยู่ ถึงเตะนะแม่
โอ้ยจะเคยซื้อหรือบ่
นางซื้ออยู่บ่เนาะสู อยากถูกเลขน่ะเนาะ
เคยแล้วจังหวะ เบิดอลิมันก็ลองของเจ้าก็เบิดสิบห้าพันโคตรใหญ่เลย
เนื้อปลาเน้นๆเลย
เจ้าหลบเต็มกำ
พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายเขาขอกระซ้ำหน่อยเด้อ
เจ้าพอเต็มกำบอกคอยพอเบิดไป
แม่บ่ลุงขอกระซ้ำแหน่
บอกเพราะว่า
กะปิลงไปกิโลหนึ่ง
กระซ้ำห้ามห้ามเด้อบ่น้อยได้ห้ามห้าม ห้าม
เออขนาดบอกแม่บอกลูกมันบอกกันน้อยมีแต่น้อยอย่างเดียวพอน้อยมักน้อย
อืม
น้ำตาลหนึ่งกิโล
มันจังสั่นได้
น้อยบ่มักใหญ่น้อยมักน้อย
พี่น้องวินาทีรอคอยกำลังสิมาแล้วพี่น้อง
ตาครึ่งกิโล
ยายหก แม่นแล้วว่าแซ่บแซ่บแล้วเจ้าหันมาเบิ่งเบื้องหลังเด้อ
เออ
เจ้าหันมาเบิ่งก่อน
ลงได้ขาดนะ
นั่นแล้วนั่นแล้วเอ้ยบ่แม่นตัวไหน
ตัวตัวกลางคือว่ะ
มันแรง
เออเออตัวกลาง
มันบ่พอมันบ่พอ ใหญ่กว่านี้มีบ่มีบ่ อ้าวลงไปแล้วอ้าว อ้าว
หนึ่งกิโล
พี่น้องป้องปายช่วยฉันที
อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อย ที่ไม่เคยบอกใคร
สิหล่นแล้ว
แม่บ่ลูกมันบ่พอมันบ่พอ
เห็นบ่ มันก็สิหล่นซะแล้ว
มันมีใหญ่กว่านี้เยอะ
เราย่านหล่นเจโฮ
เออเออ ข้อยก็ยังว่าเอาหาม
อันบ่แล้วนะใส่อีกได้ย่ายนี่นะบ่ได้พ่อได้สักนี่นะ
จัดไปเลยไอ้เจ้าภาพไอ้กระพุ่นว่าเดี๋ยวหลังเสร็จงานจะจัดให้ใหญ่ๆเลี้ยงน้องๆว่าสั่นขอบคุณลงหนานะพี่เด้อ
จะเลี้ยงอะไรดีพี่
จะเลี้ยงอะไรดีหมูกระทะหรือว่าหมูหมูหัน
อยากกินหมูหันเดะ ตอนอั่นพี่ซันมาน่ะเนาะ เว้า เว้าถึง เขาเจ้าซื้อหมูมาหัน
กี่ขวดที่สองมันแค่ขวดที่สอง
หมูก็บ่ได้แพงนะ สองพันกว่าบาทหนึ่ง ตอนนั้นนะ เขาเจ้าซื้อมาแล้วก็มาหัน
ได้หมูหันน่ะ
เขาเจ้าหันแบบเป็นโตนี่ยาย
ใส่ไม่หีบแล้วก็หันได้เท้า
แบบย่างแบบเป็นโตหั้นเดะ ไล่มันไปเด้อหมาตัวนี้เด้อ
เองก็มูบอก
อืม
บ่แม่น ด่าแต่วันพู้น
ใบมะกรูดลงไป
ยังบ่ไปทางใดอยู่ <laughs> แซ่บแน่นอนพี่น้อง
นะเรียกก้างไว้ให้มันอยู่นะ
เออ อันเตรียมก้างไว้ให้หมาบ่นั่นน่ะ
แล้วพ่อจะไปใบก้าง
คิดว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนั่งบ่ปากบ่ติง
อืม
ไปได้ผัดใบก้างให้มา
สางก้างอยู่เห็นอยู่ ว่านางสางก้าง
เจโฮกน้ำเดือดแล้วเด้อนี่เด้อ
ไผต้มหยังบัดนี้สู
ต้มไข่เมตา
เอา
ดอน
มันไก่มันยันลงแล้วมันแตกอันนี้แล้วเราก็เอามาใส่เลย
อ้าวบักดอนไปไสน้อบัดนี้เนาะ
เสีย
หือ
อันดอน
มันมาปะไก่ไว้ให้กูเฮ็ดเองบ่นี่บ่ หือ
สบายดีพี่น้อง
มันไปไสแหละดอน
สรุปแล้วสรุปแล้วงานมึงและงานกูนี่บอก
งานนำกัน
มาลวกไก่ลกขนไก่นี่
ว่าตอบงานนำกัน
งานนำกันงานนำกัน
ข้อยสิหนีตั้งแต่มื้อนี้แหละ
มันก็ยังไปเปะ ใช่ไหมแค่มันก็ยังไปเปะพลัง
นี่บ่ได้
พลังยังนะ
เล่นน่ะพลังยังแหละ
หนีไปใส่
อบแล้วแบ้นะ
เออมันก็กินเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
พลังตัวนั้นนั่นแหละ
เกลือข้อขา
พากันหยกทีละบาททีละบาท
จะสิหนีไปใส่
สิอบเอาบ่แบะ
แม่นให้พ่อ
เบิ่งเด้อตัวนี้บ่มีอันนี้เด้อ
อันนั้นเด้อบูชาก่อนเป็น
มันมีหยัง
บ่เป็นหยัง ขอเพียงอย่าให้มันเสีย
ดอนนี่อย่าไปหาเพิ่มพลังแต่เรื่อง
ใช้แต่ของเขาเด้อ อย่าเอามา อย่าปนของเราได๋
จุ่ม
เอาเจ้าอยากมาใส่กระซ่าเรือคือบอกกระซ่ามาเด้น่ะหมอ
พี่น้องเป็นตากินบ่ อันนี้น้ำหน้าข้าวปุ้น
หมอยายมันหัวนะเอามา
คั่วน้ำพริก
โอ้ยลืมอธิบาย
ลวก
จักหน่อยสิมาดรามงดราม่าอีกเรื่องแป้งนัวนี่ ถ่ายให้เบิ่งเทื่อใดเทื่อใดก็ดราม่า
หม้ออ่าสาเหตุที่ใส่เพราะว่า เพราะว่าคนเฮ็ดสิรู้อยู่แล้วว่าสิเฮ็ดจักหม้อเฮ็ดจักกิโลเนาะตามปริมาณ
สิเอาไปใส่อีกหม้อตัวนั้นนะ
เอามาลวกไก่ใส่
ขนมจีน
มันหัว
มันรั่ว
ขนมจีนร้อยห้าสิบโลสิเฮ็ดน้ำยาสามหม้อ
เดี๋ยวกระจุ่มแล้วก็มาลวกคนใส่เนี่ย
จะใส่หม้อละโลก็ตามสูตรนั่นล่ะใส่หน่อยใส่หลายก็ตามปริมาณเนาะพูดน้ำ
ถ้ามันบ่นัวเราก็เพิ่มลงอีก
หม้อ หม้อน้ำยาขนมจีนสามหม้อเนาะ
ยังสิได้ลงหม้ออีกอยู่
จ้า
อย่าเห็นไก่เด้อ
ปฏิดินบาบาซะเด้อดอน โอ้โห วันนี้ได้มันเต็มหนาลุงมีอีก
มันสิเต็มน้ำข้าวปุ้นนั่นสิกำลังขัวได้ที่
จำใช้ได้มาบาทนี้บ่
สิได้ไปไหลจับไก่แล้ว
ยาย ยาย เจ้ามันมันผดแล้วเจ้าอันเปิดฟ้าไว้หน่อยเด้อ
เปิดโพดเลย
นั่นแหละเจ้าเปิดฟ้าไว้โลด อย่ามันโบก แซ่บแน่นอนพี่น้อง สิให้เบิ่ง ว่าในผู้หมอนะสิสาเหตุที่ใส่น้ำอ้าตัวขากแท้นี่ บึ่นบึ่น
โอ้ย
อย่ามัวแต่นั่งหันหลังเลยเด้อ
บ้านวัดบ้านนวัด
เจ้าคือผมไปนั่งทางพุ่นบ่เพราะสิได้แนมแน่
แน่นหยัง
โอ้ย
นางงะตัวน้าแม่ ถ้าถ้าน้ำเต็มหม้อนี่ประมาณหกสิบโล ปุ่นเกินอีกหกสิบโล
บ้านวัดทานนอกบ่กล้าบักแน่น่ะมันปวด
โอ้ยจะเบิ่งเตาผุนยาย
มันลายแล้วผดเขาน้อยมันก็บ่โพด
แม่นะ ลูกบ่ได้ถึงว่าคะแนนจะตกเด้อเด้อ องุ่นบ่
พายขึ้นบันไดน่ะ
องุ่น
อย่าไปใกล้หม้อเลยเด้อเบิ้ล
บ่าวน้อยเต็มคันรถอีเมจะมันยิงเปิ้เปิ้อยู่
มันบ่แม่นนั่นข้าวปุ้น
เฮ้ยระวังมันดิเฮ้ย
ตายแล้ว
นี่จะว่าตายเว้นบอกมอตายิงกันยังแหล
หม้อน้ำกับปุ้น สุดท้ายก็มีปัญหาย้อนเรื่องหมอ สุดท้ายก็บ่พ้นหมอบ้านสีเขียวกับจองหยัก
อันนี้ของแท้ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไม้ให้
แม่สอน
หาเสือมาผูกโลดฟาร์มนะ
สิมาเอาน่ะ ไอ้สิเล็บใส่ให้เรา
เด็กของเฮาก็มันผูกเสื้อทีนี้ นี่ของเฮาแหละ
เอาจาก
พามันนั่น
ผูกเพื่อน
พามันนั่น
ขามันนี่เลย
ไม้พามันนั่นก็เอ้ย หาแนวผูกเอาแนวจับมันน่ะก็ได้ เอาเสื้อสีขาวผูกแนวจับ
ใช่แต่เป็นไก่เนาะ ทำไมเป็นเป็ดแล้วโอ้ยเผื่อจะลกคนแล้ว
ที่เล็บก็ได้แม่
เอาลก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 ซอยกันมาสิคำนี่สิไปต้มน้ำข้าวปุ้นนี่
งามันหักใหญ่เอ้ยมื้อเช้านี้มันมีหมากอยู่ใหญ่งามันหักนะ
บ่ได้อึดหมักค้างเนี่ยหาผู้คนไปเอา
แม่
พี่น้องเขาสิได้เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เป็นไปบ่ได้แล้ว
โอเคพี่น้องโอเคโอเค
ตัวขึ้นเป่าหัวใจ